안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop กันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวสุดน่าประทับใจอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน BLACKPINK bornpink World Tour Finale at Gocheok Sky Dome นั่นเอง ในวันสุดท้ายของการแสดงโชว์คอนเสิร์ตนะครับ เพราะว่าในวันที่ สอง นี้นะครับ ก็จะมีทั้งเหล่าไอดอล เหล่านักแสดง และเหล่าดาราชื่อดังต่างๆ เข้าไปชมการแสดงโชว์คอนเสิร์ตของเหล่า BLACKPINK กันอย่างมากมายเลยทีเดียว และหนึ่งในนั้นนะครับ ก็ได้มีแฟนคลับได้ออกมาแชร์รูปภาพของไอดอลกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปชมคอนเสิร์ตนั่นก็คือสาวๆ aespa นั่นเอง แถมแฟนคลับดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีการอัพรูปลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กและยังบอกอีกว่ามันช่างน่าเซอร์ไพรส์จริงๆ ที่ฉันเจอ aespa ในงานคอนเสิร์ตของ BLACKPINK เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะครับ ทั้ง BLACKPINK แล้วก็ aespa นั้นเป็นวงไอดอลที่อยู่ต่างค่ายกัน แถมในช่วงเวลาเดียวกัน BLACKPINK แล้วก็ aespa ก็ต่างมี World Tour ของแต่ละวงเหมือนกัน และแถมในก่อนหน้านี้นะครับ aespa ก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นการ World Tour ทางฝั่งอเมริกา แล้วจู่ๆทั้ง สี่ คนนะครับ ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในคอนเสิร์ตวันสุดท้ายของ BLACKPINK และเมื่อมีการแชร์รูปนี้ออกไปนะครับ แฟนคลับทั้ง BLACKPINK แล้วก็ aespa ก็ได้ออกมาชื่นชมสาวๆทั้ง สี่ คนที่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะสนับสนุนรุ่นพี่ที่พวกเขาชื่นชอบ ถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างค่ายกันก็ตาม และยังออกมาชื่นชมอีกนะครับว่าทั้งๆที่ aespa นั้นเพิ่งจะเสร็จสิ้นจากการทัวร์คอนทางฝั่งอเมริกา แต่สาวๆก็ยังเดินทางมาชมคอนเสิร์ตของรุ่นพี่อย่าง BLACKPINK ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความแข็งแกร่งที่อยากจะมาให้กำลังใจกับรุ่นพี่ในวงการเดียวกัน และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีชาวเน็ตต่างๆ มากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ชื่นชมทั้ง BLACKPINK แล้วก็ aespa นะครับ อย่างคอมเมนต์นี้ได้มีการพูดเอาไว้ว่า หลังจบคอนแล้วฉันอยากเห็นภาพเซลฟี่ของ aespa และ BLACKPINK คงจะดี แถมฉันยังทึ่งกับพลัง aespa ที่เพิ่งกลับมาจากอเมริกาแท้ๆ แต่ก็วิ่งมาดูคอนเสิร์ตของ BLACKPINK จนได้ ฉันดีใจนะที่เห็นรุ่นน้องมา support รุ่นพี่ แต่ฉันทึ่งกับพลังของพวกเธอจริงๆ aespa ก่อนคอนเสิร์ต BLACKPINK พวกเธอก็เพิ่งจะ World Tour แล้วก็รีบมาที่คอนเสิร์ต BLACKPINK และอีกไม่กี่วัน เธอก็จะขึ้นคอนเสิร์ตอีกแล้ว พวกเธอทั้ง สี่ คนเอาพลังมาจากที่ไหน แถมมีการพูดต่ออีกด้วยนะครับว่าฉันดีใจแทน BLACKPINK จริงๆ ที่มีวงรุ่นน้องมา support กันมากมายขนาดนี้ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตเกาหลีนะครับที่มาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่มีภาพของสาวๆ aespa มาเข้าชมการแสดงโชว์คอนเสิร์ตรอบ finale ของ BLACKPINK ในวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกโมเมนต์หนึ่งที่รุ่นน้องแล้วก็รุ่นพี่ต่างค่ายมา support กัน อย่าง aespa ที่อยู่ในค่ายของ เอส เอ็ม Entertainment และ BLACKPINK ที่อยู่ทางค่ายของ วาย จี Entertainment แต่ถึงแม้ทั้งสองจะอยู่ต่างค่ายแล้วก็ต่าง gen กัน แต่ยังไงทั้งสองก็เป็นรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องในวงการเดียวกันนะครับ การที่รุ่นน้องมา support และมาให้กำลังใจรุ่นพี่ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโมเมนต์น่ารักที่สาวๆ aespa มาชมคอนเสิร์ตของเหล่าพี่ๆ BLACKPINK ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ในในคลิปนี้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆในคอนเสิร์ตของ BLACKPINK กัน และสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ อันยอง